อัปเดตกันต่อนะครับ ไปกันที่พี่เชนธนาตรัยฉัตรนะครับซึ่งซึ่งช่วงนี้ก็ต้องทุ่มเทหาเงินใช้หนี้นะครับ
อืม
ล่าสุดไลฟ์ขายชุดชั้นในสตรีครับ พร้อมกับภรรยานะครับ คุณเจมส์นั่นเองแต่งเป็นผู้หญิงเลย
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ทุ่มเทมากๆนะครับ Exclusive สัมภาษณ์พี่เชนหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เชิญครับ
ไปเจอลูกค้าเนี่ยที่สนใจสินค้ากลุ่มนี้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอดีวันนั้นเป็นชุดชั้นในผู้หญิง คือก็เป็นโจทย์ยากเหมือนซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองอ่ะก็เลยจัดเต็มไป
อายไหมกับการที่ต้องทำอะไรแบบเนี้ย
ผมเหมือนได้ร่างใหม่แล้วผ่านนรกตอนสิ้นปีที่แล้วมา มันเหมือนแบบเราผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ด่ามาแล้วอ่ะ
นรกสิ้นปีที่ว่ามาคืออะไรพี่เชนมันนั้นพี่
อืม ก็น่าจะเป็นช่วงช่วงที่เป็นข่าว มันก็เป็นช่วงที่เหมือนแบบมันมันมันพังอ่ะ มันเหมือนสิ่งที่เราทำมาตลอดสิบปีอ่ะนะวันนั้นคือมันเซนซิทีฟมากทุกอย่างมองไปว่าเราแย่เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราเจ๊งแล้วล่ะ พอเราเหมือนเราเราเสียเรื่องชื่อเสียงไปเนี่ย ก็คิดว่าจะแก้สถานการณ์ไม่ได้ ก็ยังโชคดีผมผมคิดว่าสิบปีที่ผ่านมาความตั้งใจของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นเหมือนเกราะกำบังที่ทำให้เรายังพอมีพื้นที่ให้เราได้ได้พิสูจน์ตัวเอง